สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่สี่กันก่อนนะครับ วันที่สี่นะครับแนวทางลาวพัฒนาเอ ลาวทีวีนะครับเลขเด่น ให้เจ็ดกับแปดนะครับผลออก สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ ก็เข้าเลขเจ็ดเนาะ ก็จับไปที่เจ็ดสี่ แต่ว่ามันแยกกันมามันเอาหนึ่งมาด้วยนะครับเจ็ดก็ระวังหนึ่งมาทั้งสองตัวเลย จับไปที่เจ็ดสี่ นะครับตัวที่เน้นให้เจ็ดเก้าไม่เข้านะครับตัวประกบก็มาเลขสี่แต่ว่าไปอยู่หลักร้อยนะครับ มาเจ็ดเจ็ด นี่ สี่เจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งกับเจ็ดมาด้วยกันวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเขาวิ่งรูดอย่างเดียวเนาะนะครับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก สองแปดเจ็ดหกสี่ สองแปดเจ็ด หกสี่นะครับ เน้นให้หนึ่งระวังเจ็ดนะครับตัวที่มาก็คือเลขเจ็ด ส่วน อีกตัวหนึ่งตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลขสี่นะครับออกหกสี่สี่หกมาสองตัว แต่ว่า ไม่เข้าตัวประกบเนาะตัวประกบก็ไปอยู่หลักร้อยเลขสอง นะครับ จับให้ที่เจ็ด หนึ่งสองมาเจ็ดสองแต่ว่าแยกกันมานะครับ หนึ่งไม่มานะครับ ก็ถือว่าเขาวิ่งโลดทั้งหนึ่งเอเข้าทั้งเจ็ดทั้งสี่เลยเนาะนะครับสองตัว ครับตอนที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด ครับส่วนลาวสตาร์หลุดทั้งสองตัวเลย ออกย้อนหลังเนาะนะครับ ไปเอาของแนวทางของวันที่สามมาออกทั้งหมดเลยเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด ไปเอาอันเก่ามาออกว่าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นเนาะนะครับ ไปเอาอันเก่ามาออกก็ถือว่าหลุดวันนี้นะครับลาวสตาร์ จะต่อมาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางนะครับในวันที่ห้า กับวันที่ห้า เดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ ลาวสตาร์นะครับก็สามแนวทาง แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูลาวทีวีนะครับวันนี้เลขเด่นได้เลข เลขเด่นได้เลขแปดกับเลขเก้านะครับเลขแปดกับเลขเก้า ส่วนตัวประกบเจ็ดศูนย์สาม วันนี้ผมเน้นที่เลขเก้านะครับใครชอบแปดจับที่เลขแปดเนาะ จะเป็นเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสาม ส่วนสามตัวผมจับไปที่ หนึ่งเก้าเจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดเก้าก็ได้นะครับ ใครชอบเลขแปดจับที่เลขแปดนะครับ ที่เน้นให้ก็คือเก้าเจ็ด ใครชอบเลขแปดจับที่เลขแปดนะเก้าก็ระวังเลขหกด้วยนะครับ ไม่แน่เอากับหกอาจจะมาด้วยกันก็ได้เนาะ กับต่อที่ลาว HD นะครับเลขเด่น ได้เลขหนึ่งกับเลขสาม ก็ ตัวประกบ สี่ห้าแปด ผมเน้นในที่เลขหนึ่งนะครับจะเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด ส่วนสามตัวนะครับจับไปที่สี่หนึ่งแปด สำหรับลาว HD เน้นในที่เลขหนึ่ง ใครชอบเลขสามจับที่เลขสามเนาะจะเป็น สามสี่สามห้าสามแปดนะครับในที่หนึ่งแปด กับต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์เลขเด่น ออกมาที่เจ็ดกับศูนย์ ส่วนตัวประกบนะครับ หนึ่ง สอง สาม วันนี้ผมเน้นในที่เลขศูนย์นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ หกศูนย์หนึ่งหรือหกหนึ่งศูนย์ก็ได้นะครับ ถ้าใครต้องการเพิ่มเติมก็ระวังเลขแปดด้วยนะครับ สูตรของผมถ้าเจ็ด ได้เจ็ดกับศูนย์ให้ระวังเลขแปดนะครับ ถ้าตัดเลขแปดก็แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะครับ ครับก็มีแค่นี้เนาะแนวทางใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับโชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ